วิชาคณิตศาสตร์กันต่อนะคะเด็กๆ
อ้าวพร้อม เต้นสวย
วิชาคณิตคิดไปแล้วใจไม่ยอ เราไม่ท้อเรื่องเรียนเพียรศึกษา เด็กเก่งคณิตเป็นคนดีมีปัญญา จะพัฒนาตัวเราและชาติไทย
เด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจไม่หวั่น จะรักกันไม่หลบหนีหายเด็กเก่งคณิต
เด็กเก่งคณิต
คิดสบายเราทั้งหลายพร้อมใจกันทุกเวลาเด็กเก่งคณิตจะทำดี ทั้งวันนี้และวันข้างหน้า เด็กเก่งคณิตจะนำพา จะนำวิชาไปสู่ลูกหลานไทยเด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจเป็นสุข เราไม่ทุกข์เหมือนเด็กไหนไหน เราไม่ยุ่งเหมือนเด็กอื่นใด เด็กเก่งคณิตพร้อมใจที่โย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 
วิชาคณิตคิดไปแล้วใจไม่ยอ เราไม่ท้อเรื่องเรียนเพียรศึกษา เด็กเก่งคณิตเป็นคนดีมีปัญญา จะพัฒนาตัวเราและชาติไทย
เด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจไม่หวั่น จะรักกันไม่หลบหนีหายเด็กเก่งคณิต
เด็กเก่งคณิต
คิดสบายเราทั้งหลายพร้อมใจกันทุกเวลาเด็กเก่งคณิตจะทำดี ทั้งวันนี้และวันข้างหน้า เด็กเก่งคณิตจะนำพา จะนำวิชาไปสู่ลูกหลานไทยเด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจเป็นสุข เราไม่ทุกข์เหมือนเด็กไหนไหน เราไม่ยุ่งเหมือนเด็กอื่นใด เด็กเก่งคณิตพร้อมใจชิโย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 
การเปรียบเทียบจำนวน และเครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวน
สวัสดีครับน้องๆ พบกันอีกแล้วนะครับ กับพี่เสื้อยืดเปรียบเทียบจำนวน แน่นอนว่าเราเจอกันแบบนี้จะต้องมีความสนุกสนานเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขรอเราอยู่มากมายนะครับ ไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรสนุกให้เราทำกันบ้าง
จำนวนนับ สิบถึงยี่สิบ ตอนมาเปรียบเทียบจำนวนกันเถอะ
วันนี้เสื้อยืดกับน้องลิงน้อยรับอาสามาเก็บผลไม้ไปฝากพี่ๆลิงครับ น้องๆมาดูกันนะครับว่าผลไม้แต่ละชนิดมีจำนวนเท่าไหร่กันบ้าง ส้มจำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าผลครับ มังคุดจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกผลครับ กล้วยของโปรดพี่ๆลิงจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดผลครับ และมะละกอจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าผลครับ น้องๆบอกพี่เสื้อยืดหน่อยได้ไหมครับว่าผลไม้ชนิดใดมีจำนวนมากที่สุดและน้อยที่สุดกันนะ คำตอบคือส้มมีจำนวนมากที่สุดและมะละกอมีจำนวนน้อยที่สุดครับ เอ แล้วน้องๆว่ามังคุดกับกล้วยมีจำนวนเท่ากันหรือเปล่านะ มังคุดหกผลกับกล้วยเจ็ดผล คำตอบคือมังคุดและกล้วยมีจำนวนไม่เท่ากันนั่นเองครับ เพราะจับคู่กันแล้วมีเศษเหลือดังนั้นหกจึงไม่เท่ากับเจ็ด
อย่างที่เราเคยเรียนรู้กันไปแล้วนะครับว่าจำนวนสองจำนวนเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันหากเป็นจำนวนที่ไม่เท่ากันจะสามารถมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าครับ น้องๆยังจำกันได้ไหมครับเราเคยใช้หลักการจับคู่เพื่อเปรียบเทียบจำนวนที่ไม่เท่ากันมาก่อน โดยจำนวนที่ไม่เท่ากันเมื่อจับคู่กันแล้วจำนวนที่มีของเหลือเป็นจำนวนที่มากกว่า ส่วนตรงข้ามกันคือจำนวนที่ไม่เท่ากันเมื่อจับคู่แล้วจำนวนที่ไม่มีของเหลือเป็นจำนวนที่น้อยกว่าครับ
กลับมาดูกันที่จำนวนมังคุดและกล้วยกันต่อนะครับ มังคุดจำนวนหกผลไม่เท่ากับกล้วยจำนวนเจ็ดผล ดังนั้น น้องๆคิดว่ามังคุดมีจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่ากล้วยกันนะน้องๆเห็นไหมครับว่าจำนวนมังคุดเมื่อนำมาจับคู่กับจำนวนของกล้วยแล้วไม่มีเศษเหลือแสดงว่ามังคุดมีน้อยกว่ากล้วย หรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือ กล้วยมีมากกว่ามังคุดนั่นเองครับ นี่คือการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีค่าไม่เกินเก้าซึ่งเราเคยเรียนรู้กันไปแล้วนะครับดูเหมือนว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้จะทำให้พี่ลิงของเราได้ผลไม้มาเพิ่มอีกสองชนิดจำนวนมากเลยนะครับ โอ้โห ทั้งมะม่วงและมะพร้าวครับ เอ น้องๆทราบไหมครับว่าระหว่างมะม่วงและมะพร้าวผลไม้ชนิดไหนมีจำนวนมากกว่ากันผลไม้ชนิดไหนมีจำนวนมากกว่ากัน การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีสองหลักขึ้นไป หากเราใช้วิธีการจับคู่จำนวนสองจำนวนเหมือนที่เราเคยเรียนรู้กันมาอาจทำให้ต้องใช้เวลานานเพราะเป็นจำนวนที่มากขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องหาวิธีที่ทำให้การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนั้นง่ายขึ้นแบบนี้ครับ มะม่วงสิบสองผลและมะพร้าวสิบสี่ผลเป็นจำนวนที่มากกว่าสิบใช่ไหมครับ ดังนั้นเพื่อให้การเปรียบเทียบจำนวนของเราดูง่ายขึ้นเราจะทำการแยกจำนวนที่ครบสิบของทั้งสองจำนวนก่อนโดยการเขียนในรูปกระจายอย่างที่เราเคยเรียนกันมาแล้วครับ เริ่มจากมะม่วงสิบสองผล เขียนในรูปกระจายได้เป็น สิบ บวกสองครับ และมะพร้าวสิบสี่ผล เขียนในรูปกระจายได้เป็น สิบ บวกสี่ครับ น้องๆจะเห็นว่าผลไม้ทั้งสองมีจำนวนรูปที่ครบสิบเท่ากัน แต่มีจำนวนรูปที่ไม่ครบสิบไม่เท่ากันนะครับ และจำนวนรูปที่ไม่ครบสิบ นี่แหละครับ ที่เราจะนำมาเปรียบเทียบกันเพื่อดูว่าจำนวนไหนคือจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่ากันครับ เมื่อเราพิจารณาจากจำนวนไม่ครบสิบของสิบสองและสิบสี่แล้ว จะเห็นว่าจำนวนไม่ครบสิบของสิบสองคือสอง และจำนวนไม่ครบสิบของสิบสี่คือสี่ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าสองนั้นเป็นจำนวนที่น้อยกว่าสี่ จึงสรุปได้ว่าสิบสองน้อยกว่าสิบสี่หรือสิบสี่มากกว่าสิบสองนั่นเองครับ หรือมะม่วงมีจำนวนน้อยกว่ามะพร้าว หรือมะพร้าวมีจำนวนมากกว่ามะม่วงนั่นเองครับ
เราเรียนถึงหน้าหนึ่งร้อยสิบสองแล้วนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบสองเราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนอ่าเราเคยเรียนมาแล้วเส้นจำนวนก็คือเส้นตรงที่มีฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ตรงกลางก็จะเป็นช่องเป็นช่องเป็นระยะระยะเป็นตัวเลขอยู่ข้างล่างถูกไหมคะ เออทีนี้ดูคำสั่งเขาสิคะ เติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าอ๋ออันนี้เขาให้เปรียบเทียบแล้วค่ะระหว่างตัวอย่างนะ ตัวอย่างเขาให้เปรียบเทียบระหว่างสิบสามกับสิบเจ็ดค่ะ สิบสามอยู่ตรงไหนคะ อืมอยู่ตรงนี้ค่ะส่วนสิบเจ็ดก็อยู่ฝั่งนี้นักเรียนต้องจำไว้ว่าฝั่งนี้คือน้อยกว่าฝั่งนี้คือมากกว่านะลูกถ้าฝั่งนี้อยู่ฝั่งซ้ายแสดงว่าต้องน้อยกว่าเขาให้เปรียบเทียบจากตัวแรกเลยลูกอ่าถ้าสิบสามอยู่ฝั่งซ้ายก็แสดงว่าต้องน้อยกว่าตัวเลขที่อยู่ฝั่งขวาใช่ไหมคะ โอเคข้อนี้เข้าใจนะ แล้วถ้าเป็นสิบแปดกับสิบเอ็ดล่ะคะในข้อนี้ เรายังไม่รู้เดี๋ยวเรา วงกลมก่อน อืม สิบแปดอยู่นี่ ส่วนสิบเอ็ด อยู่นี่ ก็ถามว่าสิบแปดนะลูก ตัวหน้าคือสิบแปด สิบแปดมากกว่าหรือน้อยกว่าถ้าอยู่ฝั่งขวา อ่า มากกว่าลูก มากกว่าเขียนยังไง ดูข้างบน นี่เขาเขียนให้ดูแล้วว่ามากกว่าเขียนอย่างนี้ เราเขียนตามเลย มอ อา กอมาก กอ วอ อากว่าไม่เอกกว่า มากกว่า โอเค เสร็จไปแล้วข้อหนึ่ง ข้อนี้อีก สิบเก้ากับสิบห้า สิบเก้าอยู่ตรงนี้วงกลมเลยนักเรียน สิบห้าอยู่ตรงนี้วงกลมเลยนักเรียน เขาถามสิบเก้าลูก อ่า สิบเก้ามากกว่าหรือน้อยกว่าถ้าอยู่ฝั่งขวา อ๋อ มากกว่าเขียนไปเลย มากกว่า ส่วนข้อนี้ สิบสี่กับยี่สิบ อ่า สิบสี่อยู่ตรงไหนคะ วงกลม ยี่สิบอยู่ตรงไหนคะ วงกลม อ่า เมื่อวงกลมแล้ว ก็ถามสิบสี่ใช่ไหม สิบสี่อยู่ฝั่งซ้าย แสดงว่าสิบสี่น้อยกว่าหรือมากกว่า อืม น้อยกว่า เขียนน้อยกว่าลงไป นี่น้อยกว่าเขียนแบบนี้ค่ะ โอเค เขียนเองนะลูกนะ เขียนเสร็จแล้ว เขียนชื่อถ่ายรูปส่งคุณครูหน้านี้ด้วย เรียนหน้าหนึ่งร้อยสิบสามกันต่อ วันนี้เรียนสองหน้าค่ะลูก หน้านี้เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ โอ้ มีคำว่าเท่ากับด้วยนักเรียน เท่ากับก็คือตัวเลขเหมือนกันค่ะ เท่ากันนะลูก ดูสิ สิบเจ็ดกับยี่สิบ สิบเจ็ดอยู่ไหนคะ อ่า สิบเจ็ดอยู่ตรงนี้ ยี่สิบอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ อ่า ยี่สิบเจ็ดอยู่ฝั่งซ้าย แสดงว่าสิบเจ็ดต้องน้อยกว่า น้อยกว่าเขียนยังไง นี่ไง เขียนว่าน้อยกว่า อ่ะ เขียนน้อยเลย นอยน้อย ไม่โทน้อย น้อย กว่า โอเค ข้อหนึ่งผ่าน ข้อสอง สิบสองกับสิบเอ็ด สิบสองอยู่นี่ สิบเอ็ดอยู่นี่ ก็ถามว่าสิบสองใช่ไหม สิบสองอยู่ฝั่งขวา แสดงว่ามากกว่าใช่ไหม มากกว่าเขียนยังไง เขียนอย่างนี้นะ เอาเขียนเอง ข้อสามก็เหมือนกัน สิบหกกับสิบหก อ่า สิบหกอยู่นี่ สิบหกก็สิบหก เหมือนกันนะ ตัวเลขเหมือนกัน แสดงว่าต้องเป็นยังไง เท่ากับ เนี่ย เขียนแบบนี้ค่ะ อ่า สิบหกกับสิบหกต้องเท่ากับ อ่า เขียนไป เท่ากับ ต่อไป ข้อสุดท้าย สิบเก้า กับ สิบสี่ สิบเก้า อยู่ อยู่ตรงนี้ค่ะนักเรียนวงกลม แล้วก็ สิบสี่ วงกลม สิบเก้า อยู่ไกลกว่า สิบสี่ อยู่ฝั่งขวา แสดงว่ามากกว่า เขียนมากกว่าลงไป มากกว่าเขียนยังไง เขียนแบบนี้ค่ะ โอเค หน้านี้ทำได้นะ เขียนเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้ว เขียนชื่อถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยทั้งสองหน้าเลย วันนี้เรียนแค่สองหน้าค่ะ สบายสบายเบาๆ โอเค คุณครูมีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ